นึ่งปลาจ้ำแจ่วแซ่บๆสวัสดีครับพ่อแม่คูก้าพาแซ่บ มื้อนี้พาแซ่บอีกคือเก่าครับมื้อนี้ได้นึ่งปลาครับพี่น้อง นี่ นึ่งปลาค่อครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก ตัวน้อยๆ มีน้ำพริกครับ แจ่วส้ม แล้วก็ผัก ผักลวกผักต้ม <laughs> นี่สีสันไม่ได้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาแซ่บๆลงกันนะครับพี่น้อง หนึ่งปลา ส่วนนี้ แจ่วปลาร้าครับ นี่ สีสันเป็นไงพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ สุดยอดนะครับ กินกับหนึ่งปลานี่ก็เท่านั้น หนึ่งปลาก็ ลวกผัก ว่าเข้ากันครับมามาพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ